ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมตอนนี้ผมทำสินค้านะครับทำแบรนด์สบู่ก็คือนายาก็คือชื่อคอนเสิร์ตเลยนะครับแล้วก็วันนี้ที่ตั้งใจมาทำก็เพราะว่าเหมือนเป็นการตอกย้ำความสำเร็จของแบรนด์เราด้วยแล้วอีกอย่างหนึงก็คือผมอยากสานฝันวัยเด็กของผมด้วยคือตอนเด็กๆอ่ะผมนอกจากจะอยากเป็นดารานักแสดงแล้วก็คือยังอยากเป็นนักร้องด้วยครับก็เลยตัดสินใจที่แบบไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะก็เลยทำคอนเสิร์ตขึ้นมา
จุดเริ่มต้นที่อยากทำมันเริ่มจากอะไรอยากทำธุรกิจหรือว่าอยากทำคอนเสิร์ต
คอน
เอ่อธุรกิจผมทำอยู่แล้วครับก่อนหน้านี้ก็ทำผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยคือมันมันมันปังอ่ะมันประสบความสำเร็จมากแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าอยากที่จะทำคอนเสิร์ตอ่ะอย่างที่อย่างที่ผมบอกก็คือมันมันครั้งหนึ่งในชีวิตเพราะว่าด้วยความที่เราก็อยู่ในวงการมาเกือบสิบปีแล้วเงี้ยก็แฟนๆยังไม่เคยได้สัมผัส feel คอนเสิร์ตอาจจะมีแค่ไปงานอีเวนต์บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบจริงๆ
ตื่นเต้นขนาดไหนคอนเสิร์ตใหญ่มากๆครั้งแรกของเราเลยอะไรเงี้ย
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากคือนอนแบบ
อืม
นอนน้อยบางวันนี่ประชุมตั้งแต่ถึงเช้าเลยนะถึงเช้ากัน
เช้า
ประชุมกันถึงเช้าเลยแบบดูว่าจะทำอะไรจะทำอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงมีการเตรียมความพร้อมยังไงครับกับคอนเสิร์ตครั้งแรกของเรา
ซ้อมเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซ้อมหนักเอ่อวันนั้นซ้อมตั้งแต่สิบโมงจนถึงสี่ทุ่มคือเต้นแบบแทบไม่ได้กินข้าวเลยไม่ได้พักเลย
อืม
นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ผมไปงานอีเวนต์เสร็จปุ๊บกลับมาก็สี่ทุ่มก็ซ้อมเองซ้อมด้วยตัวเองเนี่ยตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน
ซ้อมที่บ้านเหรอ
แล้วก็วันนี้ก็คือซ้อมแค่สองวันเอง
เราจะได้เห็นอะไรในคอนเสิร์ตครั้งนี้ของบิ๊กเอ็มบ้าง
ของพิเศษในงาน
ก็ความพิเศษก็คือคือคนส่วนใหญ่อะแฟนคลับผมรู้อยู่แล้วแหละว่าผมชอบร้องเพลงนะครับผมร้องเพลงแล้วก็แต่ว่าอย่างในคอนเสิร์ตเนี่ยมันจะมีโชว์ dance มีโชว์ cover dance แล้วก็มีเอ่อ featuring นะครับร้อง featuring กับวง The Gentleman ที่ที่ดังใน TikTok แล้วก็มีQuangHungMasterD ด้วยที่เป็นศิลปินที่ดังของเวียดนามด้วยครับ
อืม
แฟนๆเซอร์ไพรส์แน่นอนเนาะคอนเสิร์ตนี้
เซอร์ไพรส์แน่นอนไม่รู้จะเซอร์ไพรส์ยังไง
ได้ร่วมงานกับคุณกวางหูเป็นไงบ้างพี่เอ็มเขาน่ารักไหม friendly ยังไงบ้าง
อุ้ยเขาน่ารักเขาน่ารักมากเพราะว่าเมื่อกี้ตอนตอนที่ซ้อมอยู่ก็เห็นเขาหลบหลบอยู่ก็ได้ยินเสียงเขาร้องออกมาแล้วแหละมาตั้งแต่ตอนไหนพอหันดูไปแล้วเขาก็อย่างเงี้ยก็น่าน่ารักน่ารักดีครับ
อ่า ร้องเพลงเขาได้ด้วย
ร้องได้เพราะว่าวันนี้เราต้องร้อง duet กัน
อ๋อต้อง
ครับ
เล่นคู่กันเรียกเรียกว่างานวันนี้ก็คือยิ่งใหญ่อลังการ
ยิ่งใหญ่มากทุ่มทุนสร้างมากก็
จัดเต็ม อืม
กำไรสบู่ก็คงทุ่มทุนตรงนี้หมดแล้ว
เออ
อันนี้รอบเดียวแต่รอบเดียว
<laughs> รอบเดียวครับรอบเดียวครับ
จะมีอีกไหมถ้าเกิดสมมติว่ากระแสตอบรับดีอะไร
แฟนๆเรียกร้อง
โอ้ถ้าประสบความสำเร็จก็ในอนาคตอาจจะมีอีก
อย่างเงี้ย
ขายบัตรหมดไหมอ่ะ
ตัวเต็มเลยใช่ไหม
ตั๋วเต็มค่ะ
ตัวเต็ม
จริง ๆต้องบอกว่า
เออ
ตอนแรกก็ก้ำ ๆ กึ่ง ๆ ลุ้นอะ ตุ้ม ๆ ต่อม ๆ ว่ามันเป็นครั้งแรกของน้องด้วย
ลุ้นมาก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าเกินความคาดหมายเลยค่ะ <chuckles>
เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นนักแสดงเนาะเราเราไม่ใช่ศิลปินนักร้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันฐานแฟนคลับก็คนละกลุ่มกันนะครับก็เลยลุ้นมากว่าเอ๊ะพอทำออกมาแล้วคือ อย่างเราเนี่ยเป็นดารานักแสดงเนี่ยมันจะมีคนมาอยากฟังเพลงที่เราร้องหรือเปล่าเพราะว่ามันจะคนละ feel กับนักร้องนะแต่พอออกมาตอนนี้ น่าจะเต็มฮอลล์แล้ว
เรียกว่าวันนี้ใส่สุดนะใส่เต็มที่เลยนะ
<laughs> ก็สุดครับสุดเต็มที่เลยครับ
อืม
อ่ะพูดถึงหน่อยละกันเชิญชวนแฟนๆที่มาดูวันนี้ค่ะฝากอะไรถึงเขาก่อน
อ่า ขอบคุณสำหรับวันนี้หน่อยละกันทุก
แฟนๆ
ก
คนแบบ
็
ซื้อบัตร
ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ เข้ามาชมคอนเสิร์ต Big M The First Concert NAYAA Grand Celebration นะครับก็ ผมจะตั้งใจทำโชว์ออกมาวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับสมกับที่แฟนๆนั้นเข้ามาชม นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับที่ให้โอกาสขอบคุณบอสทั้งสามคนถ้าไม่มีพวกเขาคือผมก็ ไม่สามารถจัดงานได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เพื่อนฝูงทุกคนทุกคนที่ support รวมไปถึงสปอนเซอร์ด้วยขอบคุณมากๆครับก็ยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมในคอนเสิร์ตครับ